เอาจริงนะแต่หนึ่งเรื่องวันนี้พี่เป็นโสดยัง
เอา
ไอ้มดมันข้ามช็อตเลยนะเนี่ย
พี่โสดยัง
ไม่ทันตั้งตัว
ถ้าจะบอกว่าโสดอะโสดมา10 กว่าปีแล้วป่ะ
เฮ้ย
นี
เออก็
มัน่ไปอย่างนี้แหมมดไม่รู้เหรอ
เออ
ต้องถามพี่ด้วย
เออก็เขาก็
มัน ก็เป็นเรื่องราวของชีวิต พี่กับธัญญาอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ
อืม
เวลามีเรื่องอะไรเขาก็ อดทนได้พักนึง ระเบิดก็ระเบิดทีนึง เราปล่อยเงียบๆแป๊บนึงเดี๋ยวก็หาย
อ่าแต่คราวนี้มันไม่หายแล้วมั้ยพี่
เออ
อืม
ไอ้เหี้ย
เลิศ เลิศเลิศ
โทษ
ไม่กูว่าคราวนี้มันชินแล้ว
ไอ้น้อง
มันจะกลายเป็นชินชา
มันไม่ได้ตื่นเอาจริงนะฉันอ่านปุ๊บก็คือ
เออ
ก็ยังไงปกติเมื่อก่อนน่ะ
ไม่
พี่เป๊กอะต้องซื้อรถไปง้อจริงๆนะว่าที่ฉันเล่าอะ
เออก็มันคู่กัดอะเนอะลิ้นกับฟันลิ้นกับฟันอะไรอย่างงี้
ต้องไปง้อจริงๆนะ จากก้งจากกัวนางซื้อไปง้อนะ
อืม
นี้เดี๋ยวตัดอันนี้
อืม
โทมดแหม เขาปีนกำแพงบ้านมดก็รู้ มันก็ เป็นโสดเดี๋ยวโสดเดี๋ยวไม่โสดเดี๋ยวโสดเดี๋ยวไม่โสด
อ่า
แต่เราก็ต้องทำอะไรด้วยกันอยู่ดี
แต่เห็นในไลฟ์แบบพี่ง้อเขาตลอดเหมือนกันนะ
เฮ้ย
พี่เป๊กก็ชอบง้อด้วยเพลงครับ
อยากหยอดง้อตลอดเนอะ
ง้ออย่างนี้ ง้ออย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่พี่จะไปพูดอะไรได้มากอะน็อต
อืม
แล้วคุณจะพูดอะไรได้มาก
ก็เห็นหยอดตลอดเหมือนกันนะเหมือนแบบกลับมาหนุ่มสาวอีกทีกลับมาจีบกันใหม่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงป่ะ ตัวเองอยู่ในเหตุหลายๆเหตุการณ์ ฉันว่านี่ยังง้อน้อยนะ
นี่น้อยเหรอ
อีน็อตเมื่อก่อนถ้าสมมติธัญญาจับได้ทีหนึ่งเงินต้องถึงนะรถจากัวต้องมีแล้วคุณนายธัญญาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สมถะที่สุดตั้งแต่กูเคยเจอมาในโลกนี้แล้ว
จริง
อืม
จริงๆผัวซื้อจากัวให้นางบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาไปขายแล้วกูใช้รถแบบว่าโฟวิวธรรมดาได้จริงๆนางเป็นมนุษย์ที่แบบว่าสมถะที่สุดในโลกแล้ว
จริงเหรอ
คือ เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวของเราที่
อืม
คน ที่ไม่ใช่คนสนิทไม่รู้
อืม
ว่าเราเป็นยังไงกันอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
พอถึงวันหนึ่งธัญญาเขาจะระเบิดขึ้นมาเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
แล้ววันนั้นพี่ไปทำอะไรเขาระเบิด
เราคุยกันแล้วนะมด
พี่ไปทำอะไรเขาระเบิด เพราะว่าปกตินางก็จะ นางเป็นมนุษย์ที่เงียบนึกออกป่ะแต่เวลาถ้าสมมติบอกธัญญาเนี่ยสองอย่างอีน็อตเวลามึงเมาแล้วมึงน่ากลัวไหมอ่ะธัญญาน่ากลัวกว่ามึงเยอะ
เออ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  จริงเหรอไม่
เออ
โอ้โ
เมาด้วย
โอ้โห
หพี่เป๊กแม่งวิ่งหนีขึ้นบ้านอ่ะ
มัน ถ้าเขาเมาพี่ไม่เมา
เออ
โอ้เหรอ
พี่เป๊กหายเมาได้เลยถ้าธัญญาอ่ะ มึงบอกซิว่าเวลาพี่ย่าเมาเป็นไง
เคยมีครับพี่ย่าเขาแบบเหมือนเอาพี่เป๊กไม่อยู่แล้วเขาก็เลยไปหยิบแก้วพี่เป๊กมา
อืมอืม อืม
ได้ กระดกเลยพี่เป๊กบอกเฮียเฮียเฮีย
ไม่เรากลัวจริงๆ
ให้ผมวิ่งเข้าไปชาร์จแก้วกลับมา
คือธัญญาเขาเมาแล้วเขาแรงมาก
อืมเออเออ
แต่ว่าเขาไม่ดื่มแล้วเดี๋ยวนี้
อื
อืม
อยากรู้ว่าตาเขาเป็นยังไงอะตอนที่เขาเมาอะ
โอ้โหมึงไปดูแรงเงาสิ
ว้าย
อ๋อเหมือนในหนังเลย
มึงอย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนในหนังเลย
แรงเงาอะเหมือน
เออ
คือธัญญาแสดงหนังยังไงอ่ะ
แต่แรงกว่าแรง
แต่จริงเลยล่ะ
แสดงละครยังไงอะตัวจริงเป็นแบบนั้น
ว้าย
เวลาเขาโมโหอ่ะเป็นแบบนั้น พี่แม่งเชี่ยตายหาแล้วกู รู้
พี่เป๊กหนีขึ้นห้องอ่ะใครเล่าให้ฉันฟังว่าตอนฉันไม่อยู่ในเหตุการณ์ไอ้หนิงหรือไงแล้วมึงเชื่อไหมเวลาพี่ย่าเมาทีอ่ะหันไปทีพี่เป๊กแม่งวิ่งหนีขึ้นห้องแบบเหมือนเด็กเลยอ่ะ
เออ
จริงๆ
อีกคนหนึ่งที่โหดเหมือนกันนะลูกสาวพี่
โอ้โห
โอ้โห
ลูกสาวพี่นี่ก็ได้แม่มาเยอะนะ
กับพี่ย่ากับลูกสาวใครโหดกัน
อันนี้อาจ อันนี้ลูกสาวเนี่ยอาจจะได้ทั้งพ่อทั้งแม่ไปคนละ
อืม
คนละครึ่งเลย
ส่วนคนละครึ่งเลย
โอ้โห
อาจจะได้พี่ไปเกินนิดนึงด้วย
<laughs> เราก็กลัวไหมกลัวลูกกับกลัวเมียกลัวอะไรมากกัน
ไปแบบ กลัวลูกกลัวลูก
กลัวลูกมากกว่าใช่ไหมเพราะเห็นไลฟ์อยู่ลูกสั่งให้ไปนอนนี่ต้องรีบไปนอนเลยเนาะ
คือลูกเขาไม่ชอบแบบว่า หลังๆที่เราไลฟ์แล้วแบบว่าเริ่มไม่พูดอะไรหยาบคายมากอะไรเพราะว่า
อืม
ลียาเขาบอกว่า
อืม
ถ้าทำแบบถ้าพูดแบบนี้ไม่ต้องไลฟ์แล้วนะ
โอ้โห
พูดพร้อมกันอ่ะ
โหดเหมือนกัน
อืม
คือชี
วันนั้นนิ่งเลยพี่
บอกถ้าพูดกันแบบนี้ไม่ต้องไลฟ์แล้วนะเขาไม่ อยากให้คนอื่นเห็นแบบนี้
คือมีจุดเชื่อจุดคมเนาะ
เราก็เลยต้องมานั่งแบบ
พี่ย่าก็กลัวลูกมา
กลัวมาก
ทั้งพ่อทั้งแม่กลัวหมดเลย
พี่ย่าก็กลัว
กลัวมาก
แล้วแบบเป็นพี่เป๊กมากอะเนาะ
เคยมีนั่งอึ้งอะครับแกมาบอกแกพูดเบาๆบอกแอนวันนี้ดูแลพี่หน่อยนะ
ลียานี่
อืม
อย่าให้พี่ไปเลยมากนะเพราะว่าลูกสั่งมาละ
อืม
ว่า ถ้าพูดอีกไลฟ์สุดท้ายแล้วนะ ผม
ว้าย
นี่เขาแบบเขามอนิเตอร์เลยอ่ะ
ก็คิดใจ
เขามอนิเตอร์ดูพ่อแม่
ลูกดูด้วย
เขาดูตลอดครับ
เขาดูตลอดเลยพ่อแม่เขาไลฟ์เขาดูตลอด
จริงเขาดูแต่เราแค่จับไม่ได้ว่าคือคนใด
อยู่บนห้อง เหรอ
เพราะมันเยอะเพราะคนดูเป็นหมื่นนะเนาะ
เยอะมาก
อืม
ไม่มีเค้าโครงของคำว่าน้องเลย
อืม
น่าจะเป็นชื่ออื่นไปเลยครับ เพราะผมเป็นคนอ่านตลอด
เป็นอวตารมาแอบดูแอบส่องพ่อแอบ
อะไรที่มันอะไรมา
มดไม่ไลฟ์บ้างเหรอ
ส่องแม่
ได้ก็เดี๋ยวไปหาไงก็เดี๋ยวไปหาพี่เดี๋ยวไปอยู่แล้วของมาดามฟินน่ะ
พี่มดเรียนเชิญครับเรียนเชิญเป็นเกสเป็นเกส
จริงต้องไปอยู่แล้ว
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก